เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของมาตรการปลดล็อกนะครับให้ร้านอาหารนะครับมีลูกค้านั่งกินได้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องของสมาคมภัตตาคารไทยเพราะเชื่อว่าคุมโควิดได้ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือว่าร้านอาหารมีรายได้มากขึ้นครับแล้วคุณสิริมาครับมาตรการนี้ก็ไม่ได้มีร้านอาหารเห็นด้วยเสมอไปนะฮะ
ถูกต้องค่ะบางร้านเขาไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่าทางสมาคมภัตตาคารไทยที่เขาทำหนังสือไปหานายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะเขาบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยน่าจะพอผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะคุณผู้ชมคะแต่ก่อนที่จะเริ่มให้มีผลนั่งกินที่ร้านได้นะคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบางร้านค่ะกลับมาเปิดให้บริการแล้วก็ตั้งโต๊ะให้ลูกค้าได้นั่งกินที่ร้านแล้วนะคะซึ่งก็คุยกับแม่ค้าหลายร้านบางคนบอกนะคะว่าไม่อยากให้รัฐผ่อนคลายมาตรการเพราะว่าอยากจะให้รัฐเนี่ยค่ะคุมเข้มคุมโควิดให้ได้แล้วก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดมากกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครติดตามจะเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังไม่ลดลงเพราะฉะนั้นบางร้านเขาบอกนะคะว่าอยากจะให้คุมให้ได้ก่อนที่จะปลดล็อกแล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตตามปกติค่ะ วันนี้คุณผู้ชมที่ไปกินข้าวตามร้านอาหารจะนั่งกินที่ร้านได้แล้วนะคะเพราะว่าสบคเนี่ยค่ะได้ผ่อนคลายมาตรการให้ร้านอาหารในพื้นที่สีแดงเข้มสามารถเปิดให้ลูกค้าเข้าไปนั่งกินในร้านได้ไม่เกิน 25% หรือ 1 โต๊ะเนี่ยค่ะโต๊ะที่นั่งได้ 4 คนจะนั่งได้แค่ 1 คนเท่านั้นประเด็นนี้มีทั้งร้านที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะอย่างเช่นร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่ายังไม่ควรผ่อนคลายเนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อยังสูงแม้ยอดขายจะได้รับผลกระทบแต่เขาบอกว่าคิดว่าน่าจะดีกว่าค่ะ
ว่าไม่เห็นด้วย เพราะว่านั่งโต๊ะละคนยังไงก็ไม่พอนั่ง แล้วลูกค้าก็จะโมโหหงุดหงิดว่านั่งได้ไม่ครบทุกคน เพราะพี่เจอมา3 รอบแล้ว ก็มาตรการนี้แบบไม่เห็นด้วย อยากจะให้แบบว่าหยุดไปเลย ให้กี่วันกี่วัน ระบุมาเลยว่าหยุดกี่วัน แล้วพอเปิดปุ๊บให้นั่งได้ปั๊บปกติ หรือเว้นระยะนิดหน่อยก็ยังดี
ส่วนอีกร้านก็บอกไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ากังวลการระบาดของโควิด -19 และร้านของเขาเองก็เป็นร้านขนาดเล็กซึ่งขณะนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปค่ะเขาบอกว่าหลายคนลดการออกจากบ้านแล้วก็รับประทานอาหารที่ร้านน้อยลงนั่นเองค่ะ
ถ้าเป็นร้านเล็กๆแบบผมแบบเนี้ยมีโต๊ะแค่ไม่ถึง10โต๊ะ 25% ของ10โต๊ะก็คือแค่2โต๊ะ การให้ลูกค้านั่งแค่2โต๊ะมันก็มีจุดให้นั่งแค่น้อยมากนะครับพี่แล้วสมมติว่าเมื่อมีลูกค้านั่ง2โต๊ะแล้วลูกค้าเจ้าอื่นที่มาแล้วเขาอยากนั่งเหมือนกันแต่เขาไม่สามารถนั่งได้ บางทีเราก็เสียโอกาสลูกค้าที่จะมาซื้อของในร้านไปเลยนะครับ
ส่วนร้านที่เปิดให้นั่งก็มีนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นร้านนี้อยู่ในเขตสายไหมค่ะคุณแก้วตาสมาธิทรัพย์ดีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่าเขาได้โทรไปสอบถามเขตแล้วก็เทศกิจแล้วนะคะสุดสัปดาห์จริงๆยังไม่ได้มีผลบังคับใช้นะคะมีผลบังคับใช้วันนี้แต่ว่าทางเขตบอกว่าให้นั่งกินที่ร้านได้เขาก็เลยจัดโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะคะเชื่อว่ามาตรการนี้จะเป็นผลดีต่อผู้ประกอบการก็ดึงยอดขายกลับมาเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันเขาบอกว่ายอดขายเนี่ยค่ะเหลือเพียง10%เท่านั้น ส่วนนายกสมาคมภัตตาคารไทยเขาบอกว่ามาตรการดังกล่าวเป็นผลดีต่อร้านอาหารอยู่แล้วนะคะแม้ว่าจะนั่งได้เพียง 25% ของพื้นที่ร้านสำหรับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดคุมเข้มใน 4 จังหวัดเชื่อว่าจะช่วยพยุงธุรกิจและก็ประคองการจ้างงานเอาไว้ได้ค่ะ
ขอให้มันกลับมาสัก 50% เนี่ยก็ยังพออยู่กันได้นะคะมันคงไม่ดีขึ้นขนาดไหนหรอกค่ะแต่มันได้หล่อเลี้ยงชีวิตการจ้างงานของพนักงานขึ้นมาหรือว่าครอบครัวเนี่ยค่ะของคนทำมาค้าขายตัวเล็กๆนะคะให้เขามีชีวิตที่รอดไปให้ได้อะค่ะ
ไปดูการผ่อนคลายของศบคหน่อยนะคะจะแบ่งเป็น 3 พื้นที่ค่ะพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 4 จังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการค่ะร้านอาหารนั่งได้ไม่เกิน 25% ของพื้นที่ร้านโต๊ะนั่ง 4 คนนั่งได้ 1 คนนะคะไม่เกิน 21 นาฬิกาสั่งกลับบ้านไม่เกิน 23 นาฬิกาพื้นที่ควบคุมสูงสุดบริโภคในร้านได้กินในร้านได้ไม่เกิน 23 นาฬิกานะคะแล้วก็พื้นที่ควบคุมสามารถกินในร้านได้ตามปกติโดยทั้ง 3 พื้นที่ยังงดการจำหน่ายสุราแอลกอฮอล์อยู่นะคะประเด็นหนึ่งที่ทางสมาคมส่งให้รัฐพิจารณาร่วมด้วยนั่นก็คือรายได้ค่ะเพราะว่าหลังจากการระบาดของโควิด -19 ในรอบที่3เนี่ยค่ะทำให้รัฐสั่งงดนั่งรับประทานอาหารที่ร้านจนเกิดความเสียหายต่อธุรกิจนะคะเนื่องจากช่วงปกตินะคะคุณผู้ชมธุรกิจอาหารเขามีรายได้ในภาพรวมกว่า 1,400 ล้านบาทต่อวันเมื่อรัฐบาลสั่งห้ามไม่ให้นั่งรับประทานอาหารที่ร้านรายได้ก็เหลือ 300 ล้านบาทต่อวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องติดตามดูนะคะว่าการผ่อนปลนมาตรการต่างๆโดยเฉพาะใน 4 จังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มเนี่ยค่ะการผ่อนปลนแบบนี้จะช่วยทำให้ร้านอาหารมีรายได้กระเตื้องขึ้นมาได้บ้างหรือไม่นะคะ
ส่วนจังหวัดที่หลุดไปจากสีแดงเข้มแล้วอันนี้ผ่อนคลายได้มากขึ้นก็นั่งได้เลย
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะอันนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ประกอบการนั้นพอจะยิ้มออกได้ในช่วงวันนี้นะคะ
เห็นมีคนรู้จักเขาก็โพสต์ข้อความเขาทำร้านอาหารเนี่ยแหละเขาบอกแหมให้นั่ง
ค่ะ
25% แต่ค่าเช่ายังจ่าย 100% นะ
ค่ะนี่คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ทางผู้ประกอบการเขารวมตัวกันบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเป็นตัวกลางไปคุยกับแลนด์ลอร์ดหรือว่าเจ้าของที่นะคะในเรื่องของการลดค่าเช่าลดค่าแผงต่างๆที่ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าเป็นต้นทุนสำคัญอยู่นะคะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ชวนคุยกันเรื่องของวัคซีนนะคะนอกจากแพทย์พยาบาลที่เป็นด่านหน้าเสี่ยงติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 แล้วมีอาชีพอะไรบ้างที่เสี่ยงเหมือนกันพนักงานรักษาความปลอดภัยพนักงานที่ให้บริการรถโดยสารสาธารณะนะคะก็ถือว่าเป็นคนด่านหน้าเหมือนกันที่ใช้คำว่าด่านหน้าเพราะว่าเจอผู้คนมากมายก็เสี่ยงที่จะสัมผัสติดเชื้อได้ทุกวันเหมือนกันก็เป็นอีก2กลุ่มที่เขาบอกว่าอยากฉีดวัคซีนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเหตุผลที่เขาบอกว่าอยากจะฉีดเพราะว่าต้องพบเจอคนมากมายอย่างถ้าเป็นพนักงานที่ให้บริการบนรถเมล์นะคะเจอใครก็ไม่รู้นะคะแล้วก็เจอบ่อยๆด้วยค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนอกเหนือจากพนักงานที่ให้บริการบนรถเมล์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารถเมล์หรือคนขับรถแล้วนะคะ พนักงานรักษาความปลอดภัยเขาก็บอกเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอใครบ้างเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะให้ติดตามเพราะว่าผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะเขาจะทำหนังสือถึงรัฐบาลขอรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการดูแลรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นด่านแรกเหมือนกันนะคะที่เสี่ยงยากในการติดต่อกับบุคคลภายนอกตลอดเวลาบางครั้งค่ะคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนอยู่บ้านคนที่ซื้อสินค้าไปที่บ้านก็จะให้พี่รปภ.เนี่ยค่ะรับพัสดุแทนนะคะซึ่งหลายๆคนเขาก็ยอมรับว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยอาจจะติดเชื้อโควิด -19 ถ้าหากว่าวันไหนได้ข่าวมาว่ามีลูกบ้านติดเชื้อเนี่ยค่ะเขาก็กลัวว่าจะนำโรคไปติดในคนในครอบครัวซึ่งทำได้เพียงแค่ระมัดระวังตัวเองอย่างที่สุดค่ะ
อยากมากเลยครับผมเพราะว่า กลัวมากเลยตอนนี้เพราะว่ามันติดกันเยอะไง อยากจะ ให้เนี่ยหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเรื่องการ เนี่ยแหละครับฉีดวัคซีนน่ะ ครับผม
เอ๊ะแล้วอย่างของเราเองอะค่ะเราปฏิบัติตัวยังไงเพราะว่าโครงการเราเองก็มีคนติดโควิดด้วยแล้วเราปฏิบัติตัวยังไงคะตอนเนี้ย
ก็ก่อนเข้าโครงการก็ตรวจวัดอุณหภูมินะครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อในภายในป้อมแล้วก็นอกป้อมทุกวันก่อนเข้างานนะครับผม
ทางผู้จัดการโครงการหมู่บ้านแห่งนี้เขาบอกนะคะว่าช่วงนี้เขาจะปรับเปลี่ยนค่ะให้รปภ.ที่มีโรคประจำตัวไปอยู่กะดึกนะคะเพื่อลดการติดต่อกับบุคคลภายนอกแล้วก็ประสานไปยังประกันสังคมเพื่อให้รปภ.นั้นได้รับการฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดค่ะ
มีรปภ.ที่เป็นกะดึกอะค่ะก็จะมีภาวะแบบ โรคอ้วน ต่อเสี่ยงนิดนึงอะค่ะแต่ว่าช่วงกะดึกเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสกับลูกบ้านเท่าไหร่เพราะว่าตอนดึกตอนกะกลางคืนก็น่าจะเป็นการตรวจตามรอบเฉยๆ
เช่นเดียวกับพนักงานรักษาความปลอดภัยตามไซต์งานก่อสร้างนะคะแล้วก็อาคารสำนักงานรวมไปถึงห้างสรรพสินค้าที่ยอมรับว่าพวกเขาก็ต้องเสี่ยงจากโควิด -19 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันเพราะว่าต้องติดต่อกับลูกค้าที่มาทุกๆวันถ้าหากว่าได้รับวัคซีนก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยสบายใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ป้องกันตัวได้เยอะกว่าคนเหมือนเดิมครับ
อย่างเราเองต้องเจอกับผู้คนทุกวันเลย
ใช่ครับ
กังวลไหมคะ
กังวลเหมือนกันครับ
นายกสมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าเตรียมทำหนังสือถึงรัฐบาลในสัปดาห์นี้นะคะขอให้พนักงานรปภ.ได้รับวัคซีนเพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกันโดยอาจจะพิจารณาให้รปภ.ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มได้รับวัคซีนก่อนอย่างเช่นคนที่ให้บริการอยู่ในตลาดสดอยู่ในห้างแล้วก็ในหมู่บ้านค่ะ
ที่จะมีการให้มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานทั้งหลายเนี่ยก็คิดว่าอยากเรียกร้องว่างานรปภ.ก็เป็นงานหนึ่ง ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็ควรให้ความสำคัญที่ควรจะทำยังไงให้เขาได้รับวัคซีนก่อนเพื่อนนะฮะก็ไม่ถือว่าก่อนเพื่อนแต่ว่าควรให้ความสำคัญและควรตระหนัก
ปัจจุบันในระบบก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยประมาณ 400,000 คนจากทั้งหมด 4,000 บริษัทนะคะ มีจำนวนหนึ่งที่ได้รับการฉีดวัคซีนจากการทำงานในโรงพยาบาล หากว่าได้รับวัคซีนครอบคลุมก็จะทำให้สามารถลดการติดเชื้อโควิด -19 ลงได้ หลายคนก็คลายความกังวลมากขึ้นนะคะ ส่วนพนักงานบริการอย่างขสมก.ค่ะคุณผู้ชม คุณสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลผู้อำนวยการขสมก.เขาบอกว่าได้นำพนักงานขับรถโดยสารหรือว่ารถเมล์ขสมก.นี่นะคะรวมไปถึงพนักงานเก็บค่าโดยสารหรือว่าภกส.หรือกระเป๋ารถเมล์ที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่จามจุรีสแควร์หลังจากที่ขสมก.เนี่ยค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับพนักงานขสมก.บอกว่าเดี๋ยวจะนำพนักงานเข้ารับการฉีดวัคซีนตามโควต้าได้รับประมาณ 300 คนนะคะจากแผนของขสมก.เนี่ยจะฉีดให้พนักงานทั้งหมดกว่า 13,000 คนโดยจะเน้นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็เป็นพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารก่อนที่มีกว่า 11,000 คนก่อนที่จะขยายผลฉีดให้กับพนักงานสำนักงานใหญ่อีกกว่า 2,000 คนต่อไปอย่างที่บอกไปว่าขสมก.เขาก็เสี่ยงทุกวันนะคะมีรายงานเหมือนกันคนที่ไปตรวจโควิด -19 แล้วก็ติดเชื้อนี่นะคะเมื่อวาน 16 พฤษภาคมมีรายงานว่าพนักงานของขสมก.เนี่ยค่ะติดเชื้อเพิ่มอีก 5 คนค่ะ
โอ้
ค่ะ
รถเมล์เนี่ยแน่นจริงๆก็มีคนดูเนี่ยส่งคลิปมาให้ผมเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมมาเสนอให้ดูเหมือนกันว่ามันก็เป็นจุดหรือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงในการที่โดยสารไปไหนมาไหนบอกว่าแทบจะแบบว่าไม่ได้สร้างระยะห่างอะไรกันเลยแบบนี้นะฮะ
ค่ะ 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 เลี่ยงกันยากจริงๆนะคะคุณผู้ชมคนไหนที่ใช้บริการรถสาธารณะก็จะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนบางบริษัทยังต้องไปทำงานอยู่นะคะบางคนไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยค่ะก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถโดยสารสาธารณะแบบนี้ความเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะการฉีดวัคซีนก็เป็นทางออกหนึ่งที่จะทำให้พนักงานเนี่ยค่ะสามารถให้บริการได้อย่างสะดวกสบายใจมากขึ้นนะคะ
เออ ครับ คือมาตรการควบคุมโควิด -19 นะฮะหรือว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าไปนะฮะเรื่องอื่นนะรัฐบาลก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีความคืบหน้าเหมือนกันโดยเฉพาะนะครับเรื่องของการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าครับที่กำลังจะเดินหน้าสนับสนุนนะครับคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับคุณศิริมาครับ
ค่ะบอร์ด EV หรือว่าคนที่เป็นคณะกรรมการดูแลเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเคาะให้ใช้กับรถจักรยานยนต์ก่อนนะคะอย่างรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะเขาจะส่งเสริมในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะอย่างธุรกิจขนส่งอาหารหรือว่า food delivery ที่ตอนนี้เติบโตสวนกระแสการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วย 1,450 สถานีค่ะ เรื่องนี้มีการเปิดเผยมาจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเขาบอกนะคะว่าตอนนี้ได้มีการกำหนดเป้าหมายติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะทั่วประเทศภายในปี 2573 สำหรับรถยนต์นั่งและรถกระบะในลักษณะ fast charge หรือว่าชาร์จแบบเร็วๆ ทั้งสิ้นนะคะ 12,000 หัวจ่าย แล้วก็สถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่า battery swap เนี่ยค่ะให้กับรถยนต์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้าง แล้วก็กลุ่มส่งสินค้า Delivery เดี๋ยวจะมี 1,450 แห่งนะคะ อันนี้เป็นเป้าหมายที่วางเอาไว้ นอกจากนี้ยังมอบหมายให้ศึกษาความเป็นไปได้ ในการนำร่องใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และโครงสร้างพื้นฐานรองรับการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า ประเภทรถยนต์นั่งและรถกระบะ 225,000 คัน รถจักรยานยนต์ 360,000 คัน รถบัส รถบรรทุก 18,000 คันนะคะส่วนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอีทรานไทยแลนด์จำกัดเขาบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยค่ะทางบริษัทของเขามีแผนจะนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าไปใช้ในกลุ่มธุรกิจ Delivery รถขนส่งสาธารณะ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ ระยะทางต่อการชาร์จ 180 กิโลเมตร โดยปกติเนี่ยค่ะกลุ่มไรเดอร์จะใช้ขนส่งอาหารเฉลี่ยวันละ 200 กิโลเมตร รวมถึงยังสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่สถานีชาร์จ ที่จะมีการติดตั้งในกรุงเทพและปริมณฑลก่อน 100 จุดนะคะเขาบอกว่าวิธีการนี้จะช่วยให้ไรเดอร์ประหยัดค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจากกิโลเมตรละ 1 บาท เหลือ 0.1 บาทต่อกิโลเมตรนั่นเองค่ะ
ในเรื่องของ ต้นทุนการเปลี่ยนเนี่ยครับอันนี้อย่างที่คุณโอมเรียนนะครับแล้วเรื่องแนวทางการสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถตัดสินใจในรถไฟฟ้าได้ดีมากขึ้นอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ
ก็ประมาณ 10 สตางค์นะคะค่าเชื้อเพลิงถ้าหากว่ามีการใช้จักรยานยนต์ไฟฟ้ากันจริงๆซึ่งจากการสอบถามกลุ่มไรเดอร์เขาบอกว่าปกติเนี่ยค่ะเขามีต้นทุนจากการจ่ายค่าน้ำมันในการขนส่งอาหารเฉลี่ย 200 บาทต่อวันอันนี้ไม่รวมค่าบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ของเขาด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามถ้าหากว่ามีการเพิ่มจำนวนรถที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานยนต์ไฟฟ้าบนท้องถนนได้นะคะก็จะทำให้มลภาวะเนี่ยมันลดลงตามไปด้วยนะคะรวมไปถึงต้นทุนของพี่ๆไรเดอร์ก็จะลดลงตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคุณสิริมาเนี่ยเอาความคืบหน้าของเรื่องพลังงานสะอาด
เออ
ใช่ค่ะ
มาบอกเสมอเลยนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆมาแหมโควิด -19 จองพื้นที่ข่าวมากไปหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเขายังเดินเรื่องนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะคณะกรรมการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นี่นะคะเขายังดูแลอยู่นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมีเป้าหมายควรจะมีจำนวนรถที่เป็นรถไฟฟ้าอยู่บนท้องถนนแล้วก็เป็นรถที่ใช้พลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวก็ถ้ามีเรื่องนี้ที่เป็นความคืบหน้าเดี๋ยวเอามาฝากกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ